สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้เราไม่คิดว่าเขาจะงอกนะ ซึ่งมันนานแล้วเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มันนานแล้วเราไปคุยๆดู เราก็ไม่คิดว่าเขาจะงอก ปรากฏว่าเขางอกมานะ เห็นปะที่เราโรยไว้ นี่ เอ้า พี่หอย อ๋อย ออกมากัน เนี่ย พอมาดูอีกที เอางอก งอก อันนี้คือเมล็ดชมจันทร์ ที่เราคิดว่า เอามาวานๆดูสิ เผื่อจะงอก ปรากฏว่า หว่านไปเยอะ งอกมา เยอะเหมือนกัน ทีนี้ รากเขาลอย อย่าให้รากลอยนะจ๊ะ เราต้องเอาดินมากลบรากเอาไว้ ชมจันทร์นี่กินดีมีประโยชน์ เขาเป็นไม้เลื้อย กินแล้วก็ขับถ่ายดีดี จำไว้ว่าเวลาปลูกพืชผักในกระถาง พอต้นกล้าเขาโผล่มาแล้วเนี่ย ต้องไปคอยดูอย่าให้รากเขาลอย อย่าให้รากมาโดนแดดเด็ดขาดเลย พยายามต้องหาดินมากลบรากให้เขา เพราะตัวเขาเองก็หากินรากก็หากินบนผิวๆเนี่ย ขึ้นมาโดนแดด เฉาหงอย ไม่มีการเจริญเติบโต แค่แกรนอีก เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคน โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผัน ยอกย้อนหลอกหลอนจิตใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป ไม่เคยเล่าใคร จะอยู่คู่ฉัน เนี่ยเขาเป็นไม้เลื้อยไงหลายต้นนะจะเอาไปเลื้อยตรงไหนดีเนี่ย ทำค้างให้เขาในนี้ก็ได้ในตะกร้าเนี่ย เอาไม้มาปักทิ่มไว้เนี่ย แล้วก็จัดระเบียบเขาแค่นั้นเองให้เขาแบบเลื้อยพันวนไปเวียนมาก็ได้ คือปักไว้สาม สาม สามเนี่ย 1 2 3ปักไว้ เพราะเขาเป็นไม้เลื้อยนะจ๊ะ อ่ะ ใส่หน่อย นี่เป็นน้ำหมัก บ้านใครถ้าไม่มีน้ำหมัก ก็เอาน้ำซาวข้าวมาใส่นะจ๊ะทุกคน ถ้าใครไม่ได้ทำน้ำหมักเหมือนเรานะของเรานี่ทำสารพัดน้ำหมักลงไปใส่ไว้นู่นๆกระมงกระมัง น้ำหมักใส่กระมังไว้รอบบ้านน่ะ เพราะเอาวางหม่องเดียวแล้วมาเดินหิ้วมาไม่ไหวต้องไปตัก อย่างเงี้ยไปตักน้ำหมักมาหนึ่ง ขันหนึ่งกระบวยแล้วก็เอามาใส่ นั่นน่ะแล้วก็รดราดพืชผัก มันก็จะเขียวสดงดงาม ทำไปนะจ๊ะทุกคนอัดคลิปไป อัดไปเถอะ ไม่ต้องไปซีเรียส คนที่รักการปลูกเท่านั้นจะมาดูพวกเรา นะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหมคนที่รักการปลูกเท่านั้นที่จะมาดูพวกเราแล้วจำเอาไว้ว่า เราทำคลิปให้คนที่ไม่รู้จักดู ชมจันทร์สามารถตัดกิ่งปักชำได้เถาที่เขาเลื้อยๆเนี่ยตัดไปยอดๆแล้วมาทิ่มก็ติด ขยายพันธุ์ด้วยการตัดยอดปักชำก็ติด ทีนี้มันติดไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์และ วัสดุปลูกถ้าเป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป มันก็ไม่ติด สมมติกิ่งพันธุ์สมบูรณ์10กิ่งเลยโอ้สมบูรณ์มากเลยกิ่งพันธุ์นี่สมบูรณ์มากเลย แต่ดินเป็นกรดเป็นด่างปักไปก็ตายหมด แต่ทีนี้ทำไงสมมติดินสมบูรณ์มากเลยกิ่งพันธุ์ก็สมบูรณ์ แล้วเราจะรู้ได้ก็ตอนไหนวะตอนที่เขาติดรากไม่ติดรากนั่นแหละถึงจะดู <laughs> คือดินสมบูรณ์แล้วไงแต่ถ้ากิ่งพันธุ์ไม่สมบูรณ์สักต้นนึงมันก็ไม่ติด เนี่ยตัด รดน้ำเช้าเย็นนะเพราะเขาต้องการความชื้นยิ่งถ้าเป็นกิ่งพันธุ์ที่ตัดปักชำเนี่ยต้องรดน้ำเช้าเย็น เพราะเขาต้องใช้ความชื้นในการแตกราก เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ เรียนรู้ไปด้วยกันหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอแล้วตอนนี้เราก็พยายาม อัดคลิปลงช่องที่เปิดสร้างรายได้ได้คือ ช่องต้อมปลูกไม่ใช่ต้อมรักการปลูกผัก แล้วก็ต้อมชฎาปลูกผักสวนครัว ตอนนี้เราพยายาม ลงคลิปยาว ยาว1 ถึง 2 นาที3 นาทีประมาณนี้ เพื่อ กระตุ้นเหรียญ ให้ AI มันคำนวณ ให้เพิ่มขึ้นมา แล้วมันก็ได้ผล จากที่ช่อง ต้อมรักการปลูกผักเราลง short video มาประมาณ6 เดือน นะ6 เดือนกว่าเกือบ7 เดือน เราไม่ได้ลงคลิปยาวเลยนะ ถามว่าเหรียญขึ้นไหมเหรียญขึ้นค่ะ แต่มันขึ้นน้อยไง เราก็เลยเริ่ม ลงคลิปยาวยาวของเราในช่อง ต้อมรักการปลูกผักก็ประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้น ประมาณนั้นแหละ 2-3-4 นาทีอะไรเงี้ย ปรากฏว่า เหรียญ มันเริ่มขยับตัว ได้ ดีกว่า ตอนที่ทำ short video 6 เดือน แน่ พวกเราทุกคนต้องทำอะไรทดลอง เสียสละมากเลยช่องต้อม รักการปลูกผักเป็นช่องที่เราทดสอบระบบ ซึ่ง มันเสียรายได้ไปนั่นน่ะ เพื่อที่จะดูซิว่า ถ้าเราไม่ลงคลิปยาว เหรียญมันจะขึ้นไหม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา6 เดือน ปรากฏว่าเหรียญขึ้น แต่มันขึ้นช้า เท่ากับพวกเราถ้าเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว เหรียญมันก็ขึ้น ถ้าเราไม่ค่อยได้ลงคลิป แต่มันขึ้นช้า ให้สังเกตดีๆ เอาเป็นว่าพวกเราที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็สะสมเหรียญไปนะจ๊ะ นี่มันก็เป็นความรู้ที่ พวกเราได้ทำการทดลองนะ อย่างที่เราเคยบอกใช่ไหมว่า ช่องแต่ละช่องเนี่ย มันจะเป็นเอกภาพ ไม่สามารถว่า เอา3ช่อง รวมเหรียญได้100เหรียญแล้วมันจะเอาโอนเข้าบัญชีเราไม่ใช่ แต่ละช่องจะต้องครบ100เหรียญ ถึงจะโอนเข้าบัญชีเรา หลายคนไม่รู้ หลายคนรู้แล้ว นี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาบอกมาพูดให้คนที่ไม่รู้ได้ดูว่าช่องเรา3ช่องเนี้ยที่ผ่านกฎเนี่ย รายได้มันเฉพาะ รายได้ มันเฉพาะช่อง ช่อง 1ช่อง 2ช่อง 3คือต้องครบ100เหรียญมันถึงจะโอนเข้าบัญชีเรานะ เพราะฉะนั้น ทุกคนก็ หลายคนอาจจะยังเข้าใจคิดว่าโอ้3ช่องนี่แป๊บเดียว100เหรียญ3ช่องรวมกันได้100เหรียญก็จะโอนเข้าบัญชีแล้วไม่ใช่ แต่ละช่องเฉพาะ รายได้ของเขาเท่านั้น ถ้ารวม3ช่องแล้ว100เหรียญก็ได้ทุกเดือนสิ <laughs> อะ นี่ไม่ใช่แต่จำไว้ว่าพวกเราที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วอ่ะ ขยันลงคลิปไป จริงนี่คือการขยันลงคลิปเพื่อที่จะสะสมเหรียญนะสำหรับคนที่ เปิดสร้างรายได้ได้แล้วอ่ะแต่ปัจจุบันเนี้ย บอกตรง YouTube มันค่อนข้างที่จะ ยาก กฎระเบียบข้อบังคับคือ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงค่อนข้างยาก ยากมาก ยากจริงๆถ้าเราไม่ใช่คนมีชื่อเสียง ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ ไม่ใช่ดารานักร้อง เอาเป็นว่าไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียง นักการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างยากที่จะได้ผ่าน 4,000 ชั่วโมง คือ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงภายใน 1 ปีนะ จะต้องให้ได้ 4,000 ชั่วโมงถ้าภายใน 1 ปีไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงเริ่มใหม่นับใหม่ อย่างที่บอกต้อม ปลูกผักกินเองตอนนี้ ยอดสะสมชั่วโมงใน Analytics คือข้อมูลวิเคราะห์มันปาเข้าไป 9,000 กว่าชั่วโมงแล้ว แต่พอผ่านปีหนึ่ง ไม่ครบ 4,000 ชั่วโมง ตอนนี้ ใน Analytics เริ่มนับใหม่ สมมติวันนี้เดือนนี้นะเดือนนี้เป็นเดือนที่เราครบ1ปีของต้อมปลูกผักกินเอง ครบแล้ว แล้วมันยังไม่ถึง ในเปิดสร้างรายได้มัน 3,900 แล้วใช่ไหม 3,900 ชั่วโมงนะ พอครบปีไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงเริ่มใหม่โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ ถ้าไม่มีแบบทีมงานโปรโมทช่องอะไรเงี้ยใช่ป่ะต่อให้บางช่องตัดต่อคลิปดีก็ยาก ยากจริงๆ เพราะฉะนั้นโอ้โหเมื่อก่อนพวกเราช่วยกันระเบิดเถิดเทิงเลยนะ แม่บีปลูกผักช่วยกันสาวน้อยทำสวนช่วยกันศรีรัตน์ออร์แกนิกช่วยกันโอ้ยช่วยกันหลายช่องเลยช่วยกันวิ่ง กันระเบิดเถิดเทิงตอนนี้มันอุดรอยรั่วไปหมดแล้วพอวิ่งไปนะไม่รู้มันไปขึ้นช่องใครเข้ามาลิงก์ถูกเอามาวางที่ช่องเราก็ไม่รู้ใครเหมือนกัน สมมติเราวิ่งให้น้องบีอยู่เนี่ยอยู่ดีๆเช้าขึ้นมาเฮ้ยมันไปวิ่งช่องใครว่าตั้งแบบว่าในนั้นเป็นคลิปของต่างประเทศความยาวตั้ง4 ชั่วโมง งงว่ะ มันเล่น แร่แปรธาตุกับเรานะสำหรับไอ้พวกที่ โอ้โหแบบ มันเหมือนมันจับได้ไงว่า ไอ้ สาย IP address อันนี้มันวิ่ง playlist นี่หว่า เราคิดของเราไปเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะ เพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตนะจะบอกให้ เส้นทุกเส้นคลื่นในอากาศสามารถจับต้องได้หมดอะ เราจะพูดเสมอว่าคลื่นในอากาศจับต้องได้ เพราะฉะนั้น เราทำผิดกฎหมายเขาก็ตามจับได้ จาก IP จากอุปกรณ์ของเรา IP มาจากอุปกรณ์ของเรา เพราะฉะนั้นอย่าทำผิดกฎหมาย แล้วก็ทำ YouTube เนี่ยอย่าทำผิดกฎหมาย ไม่งั้นเดี๋ยวช่องปลิวง่ายๆเลย พวกเราในถ่ายเองกับมือนี่สบายมาก ถ่ายเองกับมือ ไม่ได้ไปเอาคลิปของใครมาตัดต่อ ไม่ได้เอาคลิปของใครมาลง เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะมีความสุขมากเลยในการทำช่อง ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ เราถนัด เรามีประสบการณ์ เนี่ยแหละเอามาแชร์เอามาแบ่งปัน ช่องเราเป็นช่องเจาะกลุ่ม ช่องหลายๆ ช่องก็จะเป็นช่องเจาะกลุ่มนะ เจาะกลุ่มกีฬา เจาะกลุ่ม การออกกำลังกาย เจาะกลุ่มเกี่ยวกับ ช่างแต่งหน้า พวกช่างแต่ละช่างนี่ก็เป็นช่องเจาะกลุ่ม เข้าใจใช่ป่ะ ช่องกลุ่มคนปลูกผักปลูกพืช มงคล ว่าน แคคตัส เนี่ย เจาะกลุ่มทั้งนั้นเลย กุหลาบ กลุ่มคนรักกุหลาบ เห็นไหม กลุ่มคนรักกุหลาบ กุหลาบมีทั้งหลายสายพันธุ์ ใช่ไหม มีตั้งหลายสายพันธุ์ กลุ่มคนรักบอนสี บอนสีก็มีหลากหลายสายพันธุ์ พืชผักหลายๆอย่างมันจะมีหลายสายพันธุ์ ความถนัดของแต่ละคนเขาก็จะไม่เหมือนกัน ถนัดอะไรก็เอามาแชร์ แล้วคนที่เขาไม่รู้เขาจะได้เรียนรู้ไปด้วย เข้าใจใช่ไหม อย่างนี้แหละ กลุ่ม แต่เราไปดู พวกเกษตรส่งออกไม่ได้นะ เพราะเขา คนละประเภทกับเรา พวกเราเนี่ย ปลูกผักแบบปลอดสารไงโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมี และไม่ใช้สารเคมี มันจะไปดู ตามอย่าง จะปลูกตาม ทำตามวิธีของเขาไม่ได้นะ พวกเกษตรส่งออกอะ่ะ เพราะพวกเขาจำเป็นต้อง ใช้ปุ๋ยเคมีทุกระยะการเจริญเติบโต เป็นมาตรฐานของเขาในการส่งออก แล้วจำเป็นต้องใช้ สารเคมีควบคุมแมลงศัตรูพืช เพื่อไม่ให้ สินค้าทางการเกษตรได้รับความเสียหาย เข้าใจที่เราพูดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปดูกลุ่มที่ทำเกษตรอินทรีย์เหมือนพวกเรา เกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารที่ใช้น้ำหมักเท่านั้น เข้าใจที่เราพูดเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ พวกเราคนรักการปลูก คนปลูกผักปลอดสารกลุ่มเกษตรอินทรีย์จะต้องเรียนรู้ก็คือต้องเข้าไปกดติดตามช่องเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดสาร เนี่ย มันต้องแล้วก็ไปทำตามเขาทำวิธีทำน้ำหมัก น้ำหมักบำรุงพืชน้ำหมักบำรุงดอกก็เหมือนมีปุ๋ยบำรุงดอกเร่งดอกอะไรแบบนี้ ใช่ป่ะ เร่งรากรากมีเปล่ามีทำวิธีเร่งรากมีไหมเร่งรากก็ใช้พวก เครื่องดื่มชูกำลังได้พวกนี้มีพวกวิตามินอะไรก็แล้วแต่ที่มีวิตามิน B แคลเซียม ฟอสฟอรัสพวกนี้ก็จะไปช่วยเหมือนกันช่วยเร่งราก ผงชูรสผสมกับ กะปิ นี่แหละนี่ก็ช่วยเร่งราก พวกเราอ่ะหาวิธีทำไหน น้ำหมักกำจัดแมลงทำไงก็ไปดูพืชผักขมๆในบ้านเรามีอะไรบ้างมีสะเดาไหม มีอากาบหนูมีฟ้าทลายโจรไหม หนานเฉวยเอาแค่นี้พอหรือจะมีบอระเพ็ดด้วยเอามาเลย รวมให้ได้3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆหมักไว้15วันแล้วเอามากรอง เอาไว้ฉีดพ่น หรือจะรดราดลงพื้นดินก็ได้เช่นกันนะ เอาน้ำหมักอะไรอีกน้ำหมักฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดิน อะไรก็แล้วแต่ ที่ สามารถ พืชอะไรที่สามารถฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ ใบมะรุมสำหรับเรานะที่บ้านจะใช้ใบมะรุม เขาสามารถฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้เป็นอย่างดี นี่ แล้วอะไรที่มันแบบฆ่าแมลงฆ่าเลย น้ำหมักอะไรที่มันแบบ ฆ่าแมลง ใบน้อยนา ใบน้อยนาของบ้านเรามีใบน้อยนากับ ต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็กที่เขาเอาไปสกัด เอาตัวยาเอาไปกำจัดปลวก เห็นไหมมีงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตร เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกๆคน แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่มีสารแทนนิน เปลือกมังคุดเปลือกเงาะมีสารแทนนินเอามาหมัก อันนี้ก็ช่วยแล้วเปลือกมะขาม เปลือกมะขามเปรี้ยวเห็นป่ะเปลือกมะขามเปรี้ยวอ่ะไอ้นั่นก็มีสารแทนนินเอามาหมักรวมกันแล้วก็เอามา ช่วย ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้เรียนรู้ไปต้นไม้เราจะได้เขียวสดงดงามอะมะละกอใบเหลือง <laughs> เดี๋ยวไปเด็ดยอดกินก่อนยอดของพี่ พี่สุปราณีมันรักกากิจนี่แหละ ทำให้เราต้องปลูกมะละกอไปกินยอดที่เห็นกุดๆเดี๋ยวเอาเด็ดยอดไปกินอ่อนๆไปกินทั้งนั้นเลยแม้ไอ้คนที่แบบเข้ามาด่าๆแล้วนี่คือยังไม่ได้หาข้อมูลเลยนะบางทีเนี่ย ทำไมไม่ไปหาข้อมูลว่าเขากินได้นะ หลายๆคนเขาก็กิน แล้วก็ลองกินก่อนมันขมแต่มันอร่อยสำหรับคนที่กินขมเก่งๆ โอ้ยมาด่าซะแบบว่า ด่าจนลืมเข้าบ้านเลย <laughs> ลืมทางเข้าบ้านเลย ปากจัด อย่านะถ้าจะให้ด่ากันจริงๆนะไม่ชนะชราพรหรอก ชราพรน่ะ ด่าประมาณ 3,800 คำต่อนาทีนะ จะบอกให้พอพิมพ์ดีดอ่ะ <laughs> เราเป็นคนพิมพ์ดีดเร็วเราเป็นคนที่พิมพ์ดีดเร็ว หลายๆคนถ้าเรียนมาจะรู้จักคำว่าฟหกรเอกอาสวนะจ๊ะ ส่วนคนที่ใช้นิ้วชี้จิ้ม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 อันนั้นเขาทำด้วยความเคยชิน ฮะทำทุกวันทุกวันใช้นิ้วจิ้ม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 นิ้วสองนิ้วเนี่ยสองข้างเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มอันนั้นเขาก็ทำด้วยความเคยชิน แต่พวกเราเนี่ยเรียนมาด้วยพิมพ์สัมผัสแป้น เพราะฉะนั้นเราจะพิมพ์ค่อนข้างเร็วมากแล้วทุกวันนี้เราอยู่กับคอมเราเล่นกับคอมเราจะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่เขามาหาเราเนี่ยได้ไวมาก เราต้องเล่นในคอม เราพิมพ์ ไม่ได้หรอกในมือถืออะถึงแม้จะใช้เสียงเสริงพูดแต่โอกาสที่ AI มันจะจับเสียงเราผิดเพี้ยนไป ก็เป็นไปได้ไง AI มันก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องหรอก AI มันก็คือ ปัญญาประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการคำนวณประมวลผลอะไรของมันน่ะมันต้องประมวลแบบข้อมูลที่มหาศาลมากๆโอกาสที่มันผิดเพี้ยนน่ะก็สูง ก็มีเอาเป็นว่าก็มี ไม่สูงเท่าไหร่แต่มันก็มีโอกาสผิดพลาดอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบาง ครั้งก็ต้องดูด้วยว่า ระบบมันเป็นยังไงบางทีตอนนี้ก็เห็นระบบของพี่ยูเขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่น ดูแล้วก็เวียนหัว เปลี่ยนไป เลอะเทอะไปหมดแล้ว อย่าลืมนะจ๊ะพวกเราหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ วันนี้รวยพรุ่งนี้จน นะ วันนี้ เรา สุขภาพแข็งแรง พรุ่งนี้ล้มป่วย เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอก อุ้ยน่ากินนะนี่ก็เพาะจากเมล็ด เนี่ยเพาะจากเมล็ดทั้งนั้นดูกระถางเล็กๆเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นปกคลิปนะ เนี่ย ต้นยอไงต้นยอเอาใบไปแกงเอาใบไปแกง ยอดอ่อนๆเนี่ยไปกินนี่ยอดอ่อนๆเนี่ย เอาไปกิน ไปแล้วทำงานต่อ เราเห็นอะไรหรือเปล่า นู่นเราเห็นดอกของ มะนาวทูนเกล้าไร้เมล็ดนะ สวยงาม ไปละฝากให้พวกมิจฉาชีพออนไลน์ด้วยนะ กรรมยุค 5G นะไม่รอดหรอกจะบอกให้ มิจฉาชีพออนไลน์นะ สร้างความเสียหายกับประเทศ แล้วถ้าสมมุติว่า ตำรวจไซเบอร์น้ำดีวงเล็บน้ำดี ไล่สาย IP ไปเจอ IP MAC address ในอุปกรณ์ของ ญาติที่เป็นตำรวจ ไปเจอ พิกัดอยู่ที่ แฟลตตำรวจ จะทำยังไง เอาสิเอาสิเอาสิจะทำไงพวกเดียวกันพวกเดียวกัน จะช่วยเหลือกันไหม ถ้าสมมติมีตำรวจไซเบอร์น้ำเลวกำลังทำ เป็นมิจฉาชีพออนไลน์เองจะทำยังไง พวกเราจะทำยังไง ฮะเราไม่สามารถ copy link ไปวางได้แล้วเงี้ย ไม่สามารถ copy link วางได้แล้ว ทำไงแท็กอย่างเดียวเลย แท็กมันปิดมันก็อาจจะปิดแท็กไปด้วยแหละ แต่ไม่รู้ว่านั่งสาปแช่งพวกมันนะทุกวันเนี้ย ข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชันก็เช่นกัน ชีวิตมันจะไม่มีความสุขนะมันนอนไม่หลับด้วย ทุกวันนี้นอนไม่หลับหรอก ไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนแขวนเมื่อไหร่ วันดีคืนดีมีหมายเรียกมีหมายจับมาที่บ้าน คือทำไมไม่เข้ามาทำงานรับ ราชการเพื่อรับใช้ประชาชนน่ะ เข้ามาเพื่อกอบ โกง เข้ามาเพื่อทุจริตคอร์รัปชันเรียกรับผลประโยชน์เหรอ แช่งให้ข้าราชการชั่วๆเร็วๆมันได้รับผลกรรมเพราะมันทำลายประเทศชาติ ทำร้ายประชาชน ทำร้ายครอบครัวตัวเอง กรรมจะสนองอย่างสาหัส และขออวยพรให้ข้าราชการน้ำดีทั่วประเทศ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ ครอบครัวของข้าราชการน้ำดีทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ตราบนานเท่านาน มีลูกหลานขอให้ลูกหลานเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆเพื่อจะเป็นบุคลากรอนาคตข้างหน้า ช่วยมาพัฒนาประเทศ นะจ๊ะ ต้องเอาแบบนี้แหละพวกมันน่ะดื้อ เตือนแล้วเตือนอีกก็ยังโกงอยู่เนี่ย เห็นข่าวแล้วปวดหัวแทนเลย ตายละ อย่าลืมนะจ๊ะฝากช่องเกษตรด้วยดูแลสุขภาพให้ดีๆ แค่นี้นะ